สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับผมกับวันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกเดือน มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตรงกับวันพุธนะครับผมก็ได้นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับผม สุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ก็จวดจวดนะครับงวดนี้นะครับผม อ่ะก่อนจะขอไปเบิ่งนะครับตัวเลขนะครับผมก็ ขอฝากคำเตือนนะครับคำเตือนมานั้นนะครับผม คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ นะพี่น้องมาเบิ่งของเก่านะครับของสรุปวันที่สิบหกนี่นะครับผมอของที่ผ่านมานี่นะครับก็ เลขที่ออกนะครับห้าศูนย์สี่ ข้างล่างหนึ่งสามนะข้างบนห้าศูนย์สี่ข้างล่างหนึ่งสามนะครับผมก็ ในตารางนะครับในตารางในเข่าสามหนึ่งนะครับผม เข่าสามหนึ่งนะครับในตารางนะครับผมเข้าล่างนะครับเข้าล่างสามหนึ่งนะครับ ส่วนเลข วิ่งนะครับวิ่งรูดนะครับก็ให้สามกับห้านะครับบนนะครับสามกับห้าบนก็เข้าที่ห้านะครับตรงตรงๆเข้าเต็มเต็มนะครับเข้าห้านะครับผมเป็นหลักร้อยนะครับ ส่วน ล่างนะครับให้วิ่งสองกับหนึ่งนะครับก็เข้าที่หนึ่งนะครับเข้าที่หนึ่งเลขออกสามหนึ่งนะครับ ถูกไปนะครับผมส่วนตัวจับคู่นะครับ พลาดนะครับพี่น้องขออภัยนะครับผมให้ศูนย์สี่ข้างบนออกศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่บนนะครับ อ่าหลักสิบเขาหลักสิบตรงตรงๆนะครับผมส่วน เลขล่างนะครับเขาเอ่อออกสามหนึ่งนะครับผมออกสามหนึ่งนะครับเข้าเจ็ด ให้เจ็ดหนึ่งนะครับผมก็ ปิด แต่ละแต้มนะครับผม ส่วนตัวสามตัวนะครับสามตัวบนนะครับ ให้สามศูนย์ห้านะครับพี่น้องเลขออกสี่ศูนย์ห้าเอ้ยห้าศูนย์สี่นะครับ เสียดายนะครับผม ส่วนติดบนนะครับติดบนให้ไว้ที่เจ็ดหกห้านะครับเข้าที่ห้านะครับมาชัวร์นะครับผมงวดที่เก่ากับผ่านไปเลยพี่น้อง เข้ามายี่สิบแปดงวดนะครับผิดงวดเดียวนะครับ ผิดงวดที่ยี่สิบสี่นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ จับตาหลักสิบให้ดีนะครับหลักสิบนี่ รู้สึกว่าจะแม่นนะครับ หลักสิบบนนะครับผมเอาวันนี้มาเบิ่งกันต่อนะครับ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากน้ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมเอาโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับ โค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับเลขในตารางนะครับผมจับตาดูให้ดีนะครับในตารางนี้เข้าแน่นอนนะครับ ต้องมาแน่นอนให้เห็นหนึ่งคู่นะครับเก้า เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง ห้านะครับเก้า เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง ห้านะครับ มาแน่นอนครับไม่บนหรือก็ล่างนะครับสำหรับเลข ในตารางนะครับผมมาแน่นอนหนึ่งคู่นะครับ การันตีได้นะครับ ส่วน บนนะครับบนวิ่งนะครับวิ่งบนคือ เจ็ดกับหนึ่งนะครับเจ็ดกับหนึ่งนะครับผมแอดไฮเด่นทั้งสองตัวนะครับเจ็ดกับหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะมาคู่กันนะครับผม จับ คู่นะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สี่ สองแล้วก็ ห้า หนึ่งนะครับ แทนที่จะงวดนี้ให้ หาชุดนะครับให้หาชุดนะครับผม เน้นที่เจ็ดหนึ่งนะครับเน้นที่เจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง เจ็ดหนึ่งนะครับผม นอกเหนือเป็นตัวรองไปนะครับ ข้างบนนี้ไม่ต้องกลับนะครับข้างบนเลขบนไม่ต้องกลับนะครับผม ตรงๆเลยครับ ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่าง ล่างให้เด่นที่เก้านะครับเด่นที่เก้าตัวเดียวนะครับ จับคู่เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า สามเน้นที่เก้า หกกับเก้า เจ็ดนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับพี่น้องหลักร้อยก็ สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับสาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ งวดนี้ให้ สี่ เป็นเด่นนะครับให้ สี่ เด่นนะครับเด่นที่สี่นะครับ เด่นที่สี่นะครับผมมาตัวรองนะครับ เลขติดบนนะครับเลขติดบนงวดนี้ สาม สี่ ห้านะครับงวดที่สามสิบนะครับผม งวดที่สามสิบพี่น้องเลขติดบนนะครับสาม สี่ ห้านะครับ อ่ามาดูสามตัว สามตัวบนนะครับมาดูสามตัวบนงวดนี้นะครับผม สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะครับผม นั่นนี่ สามตัวบนนะครับ เน้นสุดๆนะครับสี่เจ็ดหนึ่งนะครับผมสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ งวดนี้ สามตัวคิดว่าว่าน่าพลาดนะครับอาจจะแตกนะครับผม อาจจะแตกนะครับสามตัวนะครับผมเอากับประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขก็มีเขาไม่รุดเด้อพี่น้องเลย มักกระจัดคัดกระพานนะครับว่ามักกะเบิ่งพวกความบันเทิงนะครับผม ให้กำลังใจแอดไปนะครับ อ่า ก็สุดท้ายท้ายสุดนี่นะครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมขอให้โชคให้หมานร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับขอให้โชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆทุกคนนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจน อย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับเลข รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมว่า มั่นใจแห้งอยู่นะครับมั่นใจคักนะครับงวดนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นละนะครับเรื่องใดเข้าแน่นอนนะครับผมคิดว่าเข้าแน่นอนนะครับ ความเป็นไปได้สูงนะครับงวดนี้อาจจะ บนนะครับตรงๆแต่ว่าล่างเนี่ยกลับไปนิดนึงนะครับกลับไปน้ำนะครับเด้อเลขล่างนะครับ เลขล่างกลับไปน้ำนะครับผม เอาสำหรับวันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนใส่ ใส่เจตนาญาณนะครับขอให้โชคโชคกันหมานนะครับทุกๆคนนะครับผม ขอให้ถูกหวยรวยเงิน ไปน้ำกันนะครับอ่า สำหรับท่านนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ